สยามพร้อมมากสุดแล้วครับ ทุกคนกับงานวิ่งระดับ World Class Marathon Series บางแสนสิบ งานนี้สยามจะเป็นการวิ่งครั้งแรกในรอบหลาย ๆ ปีเลยนะทุกคน เพราะว่างานใหญ่ระดับโลกแบบนี้นะฮะจัดที่บางแสนประเทศไทยนี้ก็ต้องมาแน่นอนครับ เพราะว่างานนี้เองสปอนเซอร์ก็จัดเต็มใช่สปอนเซอร์เขาเป็นสปอนเซอร์จริง ๆ ทุกคน แล้วก็แบบมีหลาย ๆ partner นะฮะมารวมพลังกันแสดงความพร้อมในการที่จะต้อนรับให้ชลบุรีเป็นเมืองกีฬาระดับ World Class นะครับและนี่เลยครับดูเสื้อสวยขนาดนี้ต้องมาร่วมนะครับ งานนี้บอกเลยว่าบริษัท Mice and Communication นะฮะคุณรัฐ Race Director นะฮะเขาจัดเต็ม partner มากันเต็มมากๆนะครับในบรรยากาศช่วงแถลงข่าวสยามก็ได้มีโอกาสมาฟังด้วยนะ บอกเลยว่างานนี้คือความปลอดภัยเขาบอกเบอร์หนึ่งเลยนะทุกคนมีสมิติเวชมา แล้วก็วิ่งมี ห้า กิโลเมตรกับ สิบ กิโลเมตรครับสยามขอแค่ ห้า กิโลเมตรให้รอดก่อนนะฮะและงานนี้ระดับโลกครับผมคนขนาด ไอ โอ ซี ก็มา นักวิ่ง elite ระดับโลกก็มาหลายคนเลยนะครับเวลดอนคิปิบุยนะฮะ เจ้าของสถิติ ยี่สิบหกจุดห้าห้า นาทีจากเคนยาก็มา แล้วบอกเลยว่างานนี้ระดับโลกเขามากันเต็ม เราจะไม่ร่วมได้ไงครับ สยามก็มาร่วมแน่นอน คนนี้ชิอากิโมริคาวะครับผมนักวิ่งชาวญี่ปุ่นขวัญใจคนไทยนะก็มาร่วมงานนี้ด้วย บอกเลยว่าคืนนี้ต้องนอนเอาเร็วกันหน่อย เพราะว่าตีสี่สยามจะไปลุยแล้วนะครับ ทุกคนกับบางแสนสิบงานนี้จะต้องไปให้ถึง ห้า กิโลให้ได้สยามจะต้องคว้าเหรียญมาให้ได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ พร้อมหรือยังกับบางแสนสิบใครพร้อมแล้วบอกสยามหน่อย เดี๋ยวจะต้องไปฮึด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 เตรียมวิ่งกันแล้วนะครับ นี่ได้ถ่ายรูปกับโมริคาวะด้วย แล้วเขามีmerchandise ดีๆให้ทุกคนมาซื้อด้วยนะ